สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลุงบินจะมา แนะนำการเอาน้ำจากคลองชลประทาน ตำบลศิลา นะครับ ก็ใช้สายแข็งดูดมา ก็ ยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร แล้วก็ใช้สายอ่อน เป็นสายออกนะครับ หลังจากนั้นลุงบินก็ ดูดน้ำจาก สูบ ห้าจุดห้า แรง โดยใช้ ดินน้ำมันปิด ปิดอย่างนี้นะครับ ตามรอยนะครับ ดินน้ำมันตรงไหนตรงไหนรั่วแล้วก็ปิด ตามรอยของฝาท้ายรถ ก็จะได้น้ำประมาณพันลิตรครับ ฝาท้ายนี้ ก็จะมีรั่วบ้าง แต่ก็ได้ใช้ หลังจากที่ได้น้ำไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ลุงก็ได้ดำน้ำไป ที่สวน ระยะทางก็ประมาณหนึ่งกิโล คร่าวๆ ก็ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝน ก็เลยประหยัดหน่อย ก็มาเอาน้ำครั้งละ วันละเที่ยว จะจะมาวันเสาร์ แต่วันปกติถ้าฝนตกก็ไม่ได้มา ก่อนก็วันเสาร์เป็นวันหยุดของลุงบินก็เลย ได้มาเอาสองสามเที่ยวก็จะเปลืองน้ำมัน ทีนี้คิดว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนแล้ว เพราะว่า ต้องได้ไปใช้ กับการเลี้ยงกบเปลี่ยนน้ำใน โอ่งที่เลี้ยงหอยแล้วก็ปู แล้วก็มีปลาดุก ก็ให้อาหารไก่ เราใช้น้ำคลองชลประทานก็ก็พอใช้ได้ ซึ่งช่วงนี้ลุงบินก็ไม่ได้ยังไม่ได้เจาะบาดาลก็ใช้น้ำนี้ไปก่อน เพราะว่า พอดีได้เงินจากรัฐบาลมา ลุงก็ได้เอามาซื้อสูบแล้วก็ดัดแปลงจากรถตัวเองที่มีอยู่ เอามาใช้ ครับ นี่เป็นประโยชน์ สำหรับงานเกษตร ซึ่งจะใช้เวลา หนึ่งวันต่ออาทิตย์ ซึ่งเป็นวันเสาร์ ช่วงเช้าๆอยู่ในสวนก็ ใช้เวลาเช้าอยู่ สองถึงสาม ชั่วโมง วันปกติก็เปิดร้านก็ สิบโมงถึงสองทุ่มนะครับเพื่อนๆ เพื่อการพยายามลดค่าใช้จ่ายแล้วก็จะเพิ่มรายได้ ก็จะอันตรายหน่อยก็ตรงที่ทางข้าม มันจะมีทางตัด ตรงนี้ต้องระวังเอา เพราะรถเส้นทางนี้ก็ จะเยอะ จะเยอะสักหน่อย ต้องระมัดระวังเอานะครับ ไปนี่ก็ งานเช้าๆเขาเริ่มไปทำงานกันลุงบินก็ใช้เวลาวันเสาร์ ให้มีความสุขการ slow life ปกติแล้ววันธรรมดาก็ วิ่งเข้าสวนแล้วก็วิ่งมาขายของเหนื่อยมากเครียดมาก ใช้เวลาวันหยุดวันเสาร์เนี่ยสบายๆท้องฟ้ามีเมฆครึ้มๆอากาศช่วงนี้ก็เย็นสบายครับสบายตามข้างคลองชลประทาน ตำบลศิลาเรา หลังจากที่ลุงบินได้ลงคลิปไปหลายๆคลิปทีนี้ลุงบินก็เลยตัดสินใจว่าเพิ่งมาลงใหม่ เพราะว่าเพื่อนๆก็ถามหากัน ใช้พื้นที่หนึ่งไร่จะลองทำให้ดูที่ว่าหนึ่งไร่หนึ่งแสน จะทำได้จริงไหมซึ่งดูใน YouTube ก็ก็ดูดูจาก อาจารย์หลายท่านที่เราได้ศึกษา ทั้งอาจารย์สมศักดิ์อาจารย์โจรจันได แล้วก็คุณสุชนะ หลายท่าน นะครับ ก็มีก้อนเมฆสวยงามมากนะครับดู ทิวทัศน์ข้างๆทางก็สีเขียวครึ้มดี ทำให้เรามี power ทำให้เราได้พักผ่อนอยู่กับตัวเอง ผ่อนคลายกับธรรมชาตินะ อยู่กับธรรมชาติค่อยๆทำซึ่งลุงบินก็ทำสวนมาเริ่มทำใหม่นะฮะเมื่อก่อนก็จะทำอีกมุมของสวนทีนี้ ก็มาเริ่มทำใหม่ทำหนึ่งไร่ให้มันกระชับเข้าแล้วก็ให้มันละเอียดขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็ได้ปลูกไปหลายอย่างแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเพื่อนๆนี่เอาน้ำมันมาใส่ เออเอาน้ำขอโทษครับเอาน้ำในคลองชลประทานไปใส่ถังระบบทำน้ำ ระบบของลุงบินที่ใช้ถัง ประมาณสองร้อยลิตร นะเป็นถังยาง เอามากักกักเก็บน้ำแล้วก็ ถ้าบ่อ บ่อปลาแล้วก็ บ่อหอยที่ลุงบินทำไว้ก็จะใช้เอาน้ำใน ท้ายกระบะเราเนี่ยไปสูบใส่เพื่อเป็นการ เพิ่มออกซิเจนเพิ่มน้ำให้สะอาดขึ้นมันจะไม่ใช้ระบบระบายน้ำแต่ว่าจะใช้ระบบการเติมน้ำแล้วก็ ทำ บ่อแบบเลียนแบบธรรมชาติให้เป็นธรรมชาติมากที่สุด ก็มีเลี้ยงกบเลี้ยงหอยนะครับมีไก่ละ สามก็รู้สึกมีนาเมษาพฤษภา มิถุนาสามสี่เดือนก็รู้สึกว่าเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเริ่มหนึ่งมีนา นะฮะ ส่วนสภาพถนนก็เป็นถนนลาดยางก็ดีพอสมควรครับ ก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ แต่ก็จะใช้น้ำมันในการ เดินทาง ไปกลับก็ประมาณโลโลกว่าๆเนี่ยเราไม่ได้พอ อันนี้มาก ก็ เนี่ยครับสะพานข้ามบ้านศิลาตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นแล้ว ช่วงนี้ก็เจริญมาก เช้าๆคนแก่ก็มาใส่บาตรตักบาตรกัน อากาศ ครึ้มๆเย็นๆสบาย ถนนเส้นนี้ก็ไปหนองกุงครับบ้านหนองกุง ก็ชวนเพื่อนๆชม ทิวทัศน์อากาศเช้าๆจะได้มีกำลังใจมีความสดชื่นด้วยกันเพราะว่า มันก็รู้สึกว่า มันทำให้เรามี power มีกำลังใจ อยู่กับตัวเองให้มากที่สุด ซึ่งเมื่อเราค้าขายเราก็ต้องเอาใจลูกค้าบ้าง take care ลูกค้าบ้างทำให้ลูกค้าได้กินไวๆมั่งหลายอย่าง ก็เลยจะทำให้เราเครียดๆกันหน่อย แต่เราเป็นอาชีพค้าขายเราก็ต้องตามใจลูกค้าดูแล take care เขา อ่าเลี้ยวเข้ามาด้านซ้ายมือแล้วนะครับทางจะไปสวนแล้วนะครับ ก็จะมี ถนนดินลูกรังเล็กน้อย ในระยะ อ่าสองร้อยเมตรที่จะเข้าไปในสวนนะครับก็จะเป็นดินลูกรัง ไปแล้วก็บรรทุกน้ำมา ก็ทำอย่างนี้ประจำในสี่เดือนนี้ก็ใช้ รถ ปิกอัพคันนี้ บรรทุกน้ำเข้ามา เพื่อนๆก็หลายท่านก็สนใจว่าทำยังไง เอาอะไร ไปปิดรูรั่วอุดรูรั่วของเขา น้ำถึงมาถึงสวนได้ ก็ใช้ง่ายๆครับแล้วก็ใช้ดินน้ำมันเรานี่แหละ ไปซื้อที่ร้านทเวนตี้ช็อป สัก แพ็คละยี่สิบบาทซื้อมาสองแพ็คก็สี่สิบบาทก็ใช้ได้เป็นเดือนกว่าที่เขาจะ มีรั่วอีกแล้วก็ซื้อมาเสริมมามาใส่อีก มาปิดอีกมันก็ใช้ได้ไปเรื่อยๆครับเอาดีกว่าจอดรถไว้ บ้านไม่มีประโยชน์แล้วก็ให้หนูกัดสายไฟแล้วก็ซ่อมหมดทีละพันสองพันเนี่ย แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์เขาซะเพราะส่วนมากลุงมีก็จะใช้รถพ่วง รถมอเตอร์ไซค์พ่วง แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ จอดไว้กว่าปีปีหนึ่งกว่าจะได้ไปใช้ประโยชน์ รถก็พังสายไฟแบตเตอรี่ ก็ถือว่าเป็นการวอร์มเครื่องไว้ด้วย ทำให้เกิดประโยชน์ หลายอย่าง ทางเลี้ยวมาด้านซ้าย ก็ ปลูกกล้วยนะครับอยู่ร้อยกว่าต้น เดือนนี้ก็เดือนที่สามเดือนที่สี่เข้าละ มีนากล้วยก็เริ่ม ยืนต้นได้สวยงามนะฮะ เนี่ยด้านหน้าด้านซ้ายมือ ก็เป็นป่ากล้วยของลุงบินนะครับ เล้าไก่ทำกระท่อมเล็กๆซึ่ง คลิปหน้าจะ ลุงบินจะแนะนำกระท่อมลุงบินใช้ตะปูแค่ สองกิโล กับตะปูสังกะสีสองกล่อง นะฮะ แค่นั้นแหละไม้ก็ไม้เรางบไปถึงห้าร้อยก็ทำ บ้าน กระท่อม หลังเล็กๆอยู่ได้ ไม่ต้องไปจ้างใครเราทำเองลุงบินก็พอมีฝีมือกัน ก่อสร้างอยู่บ้างเล็กน้อย เนี่ยทางเข้าสวนก็ทำง่ายๆ ก็เอาน้ำมาใส่ ถังยางถังสองร้อยลิตรก็มีวาล์วปิดเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงสาย ปกติสาย ท่อสีหุ่น ท่อ พี วี ซี ตอนนี้ก็เป็น เลี้ยงหอยหอยรู้สึกว่าหอยจะชอบตองกล้วยมาก นะครับบริเวณที่ปลูกไว้ ครับ นี่ก็ มีหอย แล้วก็ ปลาสลิด เลี้ยงไว้สี่ตัวในบ่อนี้ ใบ ผักหวานบ้านเขาก็กินนะครับ พวกไก่พวกหอย พวกปลาเขาก็กินเอาลงให้เขา ถ้าไก่ก็สับๆใส่ลำใส่ปลายข้าวใส่ข้าวเปลือก เขากิน กระท่อมราคาไม่ถึงห้าร้อยแล้วก็ข้อไก่ก็ จะจะหมดไป เยอะหน่อย สามสี่พันนะ ก็พื้นที่หนึ่งไร่ ฮะ ก็ต่อท่อไป ที่มีบ่อกบด้านหลัง บ่อกบด้านหลังคอกไก่ ปื๊ด นี่ด้านหน้าก็จะเป็นพืชผักสวนครัวมะเขือ มะละกอ เขือพวงนะฮะใช้พื้นที่ให้ มีประโยชน์ทุกอย่าง ต้นกล้วย ตะไคร้ต้นอ้อย ชะอม นี่ครับก็มีเลี้ยงกบ กบแล้วก็เอาเป็นบ่อดินธรรมชาติ ถ้าน้ำมันพร่องแล้วก็ อ่าลองอบอบใหญ่เลยฝนตก ช่วงนี้เขาก็ผสมพันธุ์ ซื้อลูกอ๊อดมาสองขีดครับก็มาเพาะสามสี่เดือนแล้ว ก็ได้เป็นเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าตัว ก็บ่อกบด้านใน ก็ใช้ยางนอกรถ มีทำเป็นแอ่งให้เขา อ่าเสียงกบ บรรยากาศสุดยอด นี่ฮะลูกกบ เจ้ากบเขา กำลังขึ้นมาเล่นน้ำแล้วให้อาหารเม็ดอาหารปลาดุกครับอาหารปลาดุกกลาง กำลังเล่นน้ำใหญ่เลย หลังจากฤดูฝนผ่านไปคิดว่าคงจะเพาะได้หลายเดี๋ยวมา อัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบ่อ บ่อเลี้ยงหอยนะครับอันนี้ลุงวินเลี้ยงหอย แล้วก็มีทั้งหอยทั้งกบทั้งปูอะไรอยู่รวมกัน ดิน นะครับหลังจากที่เอาน้ำลงแล้วก็ ก็มาเจาะที่หน้าสวน บรรยากาศรอบๆก็ดูครึ้ม ฝนกำลังตกปล่อยๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้ลุงบินก็มารีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะ มีเทคนิคดีๆในการเลี้ยงกบเลี้ยงหอยเลี้ยงปูให้เพื่อนๆได้ชมกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ วันหยุดวันเสาร์ เผาถ่านอยู่สวน สวัสดีครับ สวัสดีครับยิ้มหน่อย เล่นเกมครับ ก็อยู่สวนครับ เผาถ่าน ก็ทำอะไรไม่ได้ นอนดูสวนครับ ยิ้มหน่อย <laughs> ยิ้มแบบฝืดๆ